สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะในคลิปวิดีโอที่อ้อถ่ายให้เพื่อนๆเห็นนี้ค่ะมันคือดอกของกระทือแดงค่ะเพื่อนดอกของมันจะช่อใหญ่ใหญ่กว่ากระทือเขียวเยอะค่ะ ช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะเวลาที่เราเอานำไปปลูกเนี่ยค่ะเพื่อนๆนอกจากว่าเราจะปลูก สามารถนำไปเป็นยารักษาโรคหรือเราจะปลูกเอาไว้รับประทานแล้วกระทือแดงเนี่ยมันยังให้ดอกที่สวยงามปักแจกันก็ได้นะเพื่อนๆทานก็ได้เป็นไม้ประดับก็ได้สวยงามพระรามเก้าเลยนะคะใครใครสนใจอยากจะได้พันธุ์กระทือแดง ศูนย์ แปด เจ็ด ค่ะ หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อังสราศูนย์เก้ากับพันกระทือแดงขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ